ตอนนี้คุยตอนนี้คุยตอนนี้คุยไม่สนตัวยืนไม่สนตัวยืนไม่สนตัวยืน
ดูดูดู
เดี๋ยวกำลังเริ่ม
กุ๊กกันไว้กุ๊กกันไว้กุ๊กกันไว้
มันมารวมนี่มารวมนี่ไว้คอยหมายมานี่พี่เมย์มานี่
โลเปสมาเล่น
มารวมไว้มาเล่น
โลเปสมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันโลเปสมาเล่นด้วยกันโลเปสมาเล่นด้วยกันมาเล่น
เฮ้ยเราเราปวด
เผื่อแบบ
ปวดเลยเหรอเนี่ย
แจ็คผู้ฆ่ารักนะเอ้ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้ว
เออก็ให้เขาเข้าไป
ดองสุก
เราไม่ต้องรีบ
ทองสุกเข้าไปคนนึง
ทองสุกเหรอวะพี่ไม่ใช่นะ
ใช่เกาะสี
ใช่เหรอ
สีดำทองสีดำเหลืองอะทองสุก
ใช่เหรอ
เขาหนีจากลูกนู้นมาเล่นลูกนี้ป่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ลองไปดู
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เบ๋ไปหนึ่งดอก
ทองสุกทองสุก
อืม
อ้าวเรียบร้อย
เป็นกอดหมายแฮน
อ้าวเรียบร้อยไปแล้วไม่กอดมาเฮ็ดยี่สิบสี่กระดาษเข้ายี่สิบสี่กระดาษเข้าละ
ไหนไหน
อ้าวเนี่ยขวามือเราเนี่ย
ไม่เข้าเลยอยู่บนรถตัวเลยพี่
เราร้อยเขา
ทำอย่างกับโอ้ดูนะเดี๋ยวเขาเก็บได้นะ
อันนี้คือกลัวกันนั้นเนี่ย
เฮียหวั่นเฮียอะไร
ก็ก็ปล่อยไป
เอ้าไอเอฟไอเอฟมันไปแล้วนะเอฟมันไปแล้วนะ
กูอยากรู้จริงเลยเขาจะเข้าไหมอ่ะกูอ่ะกูยืนดูอ่ะกูยืนดูแล้วรอบเนี้ยเอฟไหนวะ
ข้างล่างข้างล่างใต้หินใต้หิน ยี่สิบสี่กระดาษคาละ
กูจะยืนดูอ่ะ
ต้องลงไปตัดแล้วนะ
มามานี่แป๊บนึงมานี่แป๊บนึงเดี๋ยวอันเนี้ยเมื่อกี้คุยกับม่วงก็ถ้าเราไปอ่ะเราจะเอาแก๊งอื่นก่อนเราค่อยมาปิดกันเองโอเคปะ
อืมแต่ตอนเนี้ยถ้าไม่มีใครไปตัด
เขาไม่เข้าอ่ะก็คือไม่ได้นะ
เออ
อืมก็ก็อย่าอย่าอย่าตัดกันเองม่วงเขามี
ยืนดูเลยเนี่ย
เฮ้ยตัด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 แล้วตัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอเครอดูรอดูตามนั้น
เรียบร้อย
นี่ข้างบนข้างบนเบอร์ไอวิวเบอร์ไอวิว
คอยมันเข้า
รอดูอ่ะกันกูมีสี่คนแต่กูจะเล่นยังไงใครไม่เข้ากูจะเล่น ของ
ไอ้เหี้ยไป ไป
ไอ้เหี้ยกูหงิดวะถ้าแก๊งกูมาเอาหมดเลยไอ้เหี้ยแก๊ง
หงุดหงิดจัดเลยนะแบบไอ้เหี้ยมายืนเชิงกันอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยว่ะแม่ง
เหี้ยหมดไส้เลยเอาคอยหมดเลยปะเอาละ
เอ้ยไม่ชอบไม่ชอบการมายืนเชิงมานอนมามาจ้องดูกันมาถึงก็แบบอยากให้ใส่กันเลยอ่ะ
ไอ้สี่คนเอาคอยแบบ
ปล่อยไปไม่ได้ก็ปล่อยไปหมายถึง
เนี่ยมันหงุดหงิดมันหมั่นเชี่ยวคนกูน้อยเฉยมึง
เว้ย
คนน้อยเฉยไม่งั้นชนไปละ
เสียก็ไม่สบาย
มาแล้ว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 
รอรอรอเขาไฟแล้วฉุกถ้าเขาไม่ไฟเราก็ไม่ต้องเข้าไปเสียให้เปลืองหรอก
จริงจริงจริง เป้าหมายไม่ได้อยู่ airdrop เว้ยทุกคน
ไม่ได้พูดมาเอาใครนะ
ใช่ใช่ความ
รู้กันนะ
ตอนนี้คือ airdrop ไม่ได้ก็ช่างมัน
ใช่
ช่างมัน
อย่างน้อยแก๊งอื่นก็ไม่ได้อะ
แก๊งไหนชุดเราเราเราเข้าเลยเลยแก๊งไหนชุบอ่ะเรา service charge เลยเลยเว้ย
แต่มันจะมีโลเปสอยู่เดี๋ยวโลเปสก็เข้า
เร็วเก้านาทีแล้วนะพี่น้อง
เราเราไม่สนใจ airdrop นะ
มาแล้ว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 เขาลงแล้วเขาลงมาเยอะแล้วเอาจะเอาแน่เลย คนดูรอดูสินะผมก็ตื่นเต้นเมื่อไหร่มันจะมันจะตีกันสักที
กูรู้แล้วจะเล่นอะไรดี เราให้ airdrop ลูกนี้ฟรีไหม ทำอย่างนี้ดีกว่า ทำให้ airdrop ลูกนี้ฟรีใครก็ไม่ได้
ใช่ใช่ก็เราจะทำอย่างนั้นไง
ใช่
ใช่ใช่
สัตว์เชิงกันดีนะ
ไปก่อน
แม่ง มาแล้ว
มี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 แก๊งอื่นปะตอนนี้ที่ไม่เข้า
มีมีโลเปสห้าหกคน
กูยืนรอ
แต่แต่ถ้าม่วงเรายังไม่เอาม่วงนะม่วงก็มีสาม เราเราจะเนียนๆไปตีแก๊งอื่นก่อน
เฮ้ยโลเปสเข้าโลเปสเข้าโลเปสเข้าแล้วนะเข้าโลเปสจะเข้านะ เหมือนจะมาช้อนนะตอนเนี้ย
ให้เขานัวไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
เออสวย
ม่วงม่วงก็ม่วงก็ม่วงก็เตรียมละ
เอาว่ายี่สิบสี่กระลัดหมดแล้วนะ
เดี๋ยวอีก
เฮ้ยยังไม่หมด
รอรอรอหกนาทีไหม
ยี่สิบสี่ยังชุบ
มามามานั่งนั่งวงมานั่งวงมานั่งวง
เดี๋ยวมายึดรอ
ไปรอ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 
เอารอเนินเลยป่ะพี่หลี
เออเข้าไปก่อนไหม
รอรอเนินรอเนินไปรอเนินรอเนิน
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
เอาเลยไหมพี่หมูเอาเลยไหมตอนเนี้ย
นวลนวลนวล
ไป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 
ตอนนี้คุยตอนนี้คุยตอนนี้คุยไม่สนตัวยืนไม่สนตัวยืนไม่สนตัวยืน
กุ๊กกันไว้กุ๊กกันไว้กุ๊กกันไว้
มารวมนี่มารวมนี่ไว้คอยหมายมานี่พี่เมย์มานี่
โลเปสมาเล่น
มารวมไว้มาเล่น
โลเปสมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันโลเปสมาเล่นด้วยกันโลเปสมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันโลเปสมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมึงเคลียร์เพื่อนหน่อยมึงรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยโลเปสรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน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 เล่นด้วยกัน รีเพื่อนเล่นด้วยกัน
เย็นพี่อ่ะมงนัว
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
เว้ย
ตาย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 
ใจเย็นใจเย็น reset ของครับ reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน reset reset reset
reset เพื่อน reset เพื่อนแล้วก็ปิด
พี่มารวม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 
จุดค่อยปิดทีละจุด reset เพื่อนค่อยปิดทีละจุด
ไม่คันนิ่งเพื่อนตายนะไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ซ้ายมาชนซ้าย
พี่ผมรอตัดให้นะ
ชนพี่เปาพี่เปาชนแล้ว
พี่หลีพี่หลีพี่หลี
ไปหนึ่ง
อย่านัวอย่านัวอย่านัวดูเพื่อนด้วย
ไปดูเพื่อนนะ
เขาเหลี่ยมซ้ายไอ้โน่พี่ปล่อย
ทองสุกมานะ
ดูแล้วเล่นเลยเล่นเลยไปเล่นไปเล่น
พี่หมูดูทองสุกดิ
กันหน่อยมากัน
ตรงนู้นตรงนู้น
มารอกันหน่อยมารอ
เอาคนอื่นคนที่เยอะดิปิดแก๊งเยอะก่อนปิดแก๊งเยอะก่อน
ดูเพื่อนดูเพื่อนเยอะๆพี่
ไปไปยาก
ตายหนูตายหนูตายหนูตาย
หมดหมดตัวนี้หมดตัวนี้
คุกกี้กันนะคุกกี้กัน
ดูดูอยู่ดูอยู่ไม่ต้องสุดพี่พี่บ๊อบถอยมาครับ
โซ่โซ่ดูเพื่อนก่อนไอ้โซ่
พี่ถอยมา
ใจเย็นใจเย็นพี่
รวมครับพี่ดูเพื่อนด้วยกับเพื่อน
โลเปสรีเพื่อนโลเปสโลเปสโลเปสรีเพื่อนโลเปสหาเพื่อน
ตายไปรวมไปรวม
โลเปสหาเพื่อนโลเปสหาเพื่อน
โซ่โซ่ไปรวมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเอาเพื่อนออกมา
ไปใครตาเด้งศพหน่อยเอฟเอฟกูตายอยู่ซ้ายมึง
ไหน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โลเปส
โลเปสถอยมา
รีเรื่อยๆรีให้หมดรีให้หมดรีให้หมด
ถอยถอยถอยให้หมด
เป็นมารวมหน้าไอ้ดอก
กูตายอยู่ซ้ายกูตายอยู่ซ้าย
ลี
รีเพื่อนรีเพื่อน
รีคนนึง
ไปไอ้กล้วย
ลีเลยลีเลยลี
ด้วยกล้วยด้วยกล้วยด้วยกล้วยกล้วยชุบอยู่ครับพี่
เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่ม
สวยมากพี่แดนสวยมากสวยมาก
ไปไปดัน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 ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีคนนึง
ปิดได้ปะ
ดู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 เยอะๆบอกเพื่อนมารวมพี่
กันกันกันโนรันโนรัน
มันอยู่พี่
เขามาแล้วเขาจะมาแล้วเขาเราเรา
โอ้กูตายยังไงวะ
เพื่อนรวมเพื่อนรวมเพื่อนรวมรวม
รวมมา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 รวม
ตายนะตายนะตายนะตาย
ไอ้ไอ้กล้วยเตรียมต่อยตัดนะน้อง
ผมตายผมตาย
ของเลยหมดของเลยหมด
เมฆนี่อยู่ไหนวะเอาพี่หมูพี่หมูพี่ดีอยู่ตรงนู้น
ชนแล้วพี่ชนแล้วพี่
ระวังหลุดระวังหลุด
ยานี่ยา
เปิดแล้วพี่ชนแล้วกี้ค่อยเล่นค่อยๆเล่น
เจอเดี๋ยวไปกับปล่อยมันเนี่ยมันมีแผลกันแน่แล้วตำรวจ
ตาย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 
ดีหน่อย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 
ตายตายตายพี่หมู
ลีลีลี
มันล้วงผมนะพี่เขาล้วงผมนะ
แล้วคุกกี้
มองชุบฟรีอยู่ข้างหลังนะ
บอกเอฟบอกเอฟกลับมามาอยู่ด้วยกันก่อนดิเอฟกลับมาเอฟ
เห็นอยู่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 
หลังตามมาหลังตามหลังรุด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 หลังพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เหลือละ เอ้ยเอ้ยกูกอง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 
หลุดหลุดกองหลุดกองหลุด
เหลือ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 
ต้องรู้คอ
โอ้พี่กันหน่อย นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนนี่
ไปไปไปเล่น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  ตายตาย
โอ้ตายตายตาย เพื่อนไป reset ไป reset ไป reset ขมัน reset เล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้
โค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 ก็เร็ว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 
กูตายกูตายกูตายหมูหลัง
เออดู
หนูหนูหนูอย่าเล่นเสียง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 
ปิดให้หมดปิดให้หมดปิดให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดห้องดิปิดห้องให้ได้ดิ
อย่าอย่าอย่ามามามาอย่าเพิ่งมา
เฮ้ยค่อยค่อยไอ้ไอ้ค่อยมันไอ้นี่แล้ว ถ้ามันจะได้แล้ว
พี่จอนอย่าเพิ่งจุ่มพี่จอนอย่าเพิ่งจุ่ม
ไล่ไปเลย
หนูตาย
อุ้ยอื้อหือไอ้เหี้ยมาแวบมาจากไหนไม่รู้ว่ะ เอฟพี่ตายบนเนิน
ไฟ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 
เฮียเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่มีใครได้ด้วยดิ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เล่นยื้อกันจัด
เก็บคนนึงเก็บคนนึงดิเก็บคนนึงเก็บคนนึง
ไอ้โซ่ไอ้โซ่มึงเห็นด้านบนป่ะไปกูไปกู
หนูเก็บนะหนูเก็บเองหนูเก็บเองหนูเก็บเอง
เล่นหน่อยเล่น
โอ้ กูเกิดยังไม่ทันทำไอ้เหี้ยอะไรเลย
แล้วแล้วชูเองชูเอง
เอฟตัดกล่องเอฟ
ใจเย็นใจเย็น
เอฟตัดกอง
ค่อยเล่นค่อยเล่นเคสอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ บอกเพื่อนอย่าเพิ่งเก็บ ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนขึ้นมาอย่าเพิ่งเล่น
มามา
เขาเหลือคนเดียวว่าอย่าเสี่ยงดิ
พี่เอาเลยเอาเลยผมไม่มีเอดีแล้วพี่
เออก็อย่าเล่น
ชุบ
ชูเองชูเอง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ค่อยๆเล่นดิ
เอฟเก่งมากน้อง เอฟเก่งมากไอ้เหี้ยเก็บเก่งเอฟเก่งจัดเอฟเก่งจัดไอ้เหี้ยเอาจัดเอาจัดเอาจัดเอฟเก่งจัด
ชุบต่อ
เอฟเก่งจัด เอฟเก่งจัดระวังเนินระวังเนินน้อง เออ นี่ เอฟเก่งจัดดูดิ
เก็บไม่ทันแล้วถูกไหม
สวย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นเสี่ยงกันดิไอ้ควายคนนำเยอะมึงจะเล่นเสี่ยงกันทำไมวะ
รู้ว่า
ใจเย็นหน่อยดีได้เงินใจเย็นหน่อย
ไอ เอฟ เอ็ม วี พี ครับก็นั่นแหละ ไอ เอฟ เอ็ม วี พี เก่งจัดเก่งจัดเอฟเก่งจัด
ไอ้เหี้ยนี่หาเรื่อง
มันจะตายพี่มันจะตาย
เก็บไม่น่าทันแล้วมั้งทันปะไม่น่าทัน
ไม่ทันไม่ทัน
จุ่มเล่นไปจุ่มเล่นไปจุ่มเล่นเล่น
เอฟเก่งจัดเอฟเก่งจัด
จุ่มน้ำจิ้มปะ
ไอ้น้องของ
จุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ในการเล่นครั้งนี้
แบบ